ครับคลิปนี้ก็อยากจะมาพูด กรณีต่อเนื่อง นะครับถึงหลายๆคนที่วิเคราะห์ว่า ครั้งนี้ที่ดร.ทักษิณชินวัตรถูกอัยการสูงสุดฟ้องเรื่อง112เนี่ย นั่นคือการ อีกฝ่ายหนึ่งล้มกระดานดร.ทักษิณใช่ไหมหรือว่าดร.ทักษิณไม่ทำตามดิวใช่ไหม ผมจะมาพูดถึงปัจจัยและบอกถึงปัจจัยนะครับสำหรับคนที่พยายามมโนไปแล้ว แล้วก็คิดทึกทักว่าดร.ทักษิณจะหนีดร.ทักษิณพ่ายนะครับคุณเศรษฐาจะต้องลาออกนู่นนั่นนี่เยอะแยะมากมายนะครับ ในเกมทางการเมืองถ้าเรามองดีๆนะครับ ถ้าคุณเศรษฐาเขาไม่มั่นใจ เขาก็คงไม่มาเป็นนายกนะครับ อีกอย่างหนึ่งดร.ทักษิณถ้าไม่มั่นใจก็คงไม่กลับประเทศนะครับเพราะว่ากระบวนการเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปแล้วมันต่อสู้ได้ตั้ง3ศาล ฟ้องก็ฟ้องไปครับก็ต่อสู้แล้วก็ประกันตัวเพราะ1อายุดร.ทักษิณมาก2นะครับได้กลับมา อยู่ในประเทศไทยแล้วก็ยอมรับส่วนสิ่งที่เกิดความแตกแยก อีกอย่างหนึ่งอย่าลืมนะครับว่าดร.ทักษิณเนี่ย เคย จัดงานเฉลิมฉลอง ครบรอบ 60 ปีในการครองราชย์ขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 และทำงานรับใช้เบื้องพระยุคลบาทมานาน คุณงามความดีตรงนี้เนี่ยสามารถหักลบได้อยู่แล้วครับเรื่องนี้ไม่มีปัญหาผมคิดอย่างนั้นนะครับเพราะว่าศาลก็จะต้องถาม หรือทบทวนคดีหรือมองคดีว่า ในความเป็นจริงแล้วดร.ทักษิณนะครับจงรักภักดีและก็ถวายงานอย่างต่อเนื่องใช่ไหมนะครับเขาก็จะดูประกอบหลายๆอย่างนะครับ อันเนี้ยคือในการประกันตัว ยังไงก็ได้ประกันตัวครับผมก็เลยมองไม่เห็นว่าเอาแล้วถ้าเกิดไม่ให้ประกันตัวจะด้วยเหตุผลอะไร เอาถ้าฝ่ายถ้าอย่างจตุพรหรือไทยกรพูดเนี่ย แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นครับ เอาดร.ทักษิณติดคุกแล้วมันได้อะไรขึ้นมา 1 ดร.ทักษิณยังไม่หนีคดี112นะครับ แล้วก็ปฏิบัติตามนะครับยอมรับคดี แล้วก็ต่อสู้คดีในชั้นศาลเหตุผลที่ศาลจะไม่อนุมัติ การประกันตัวมันก็ยิ่งเป็นไปไม่ได้ถูกไหมครับ อันนี้เรื่องของดร.ทักษิณนะผมยังไม่เห็นเขาลางที่บอกว่าจะปิดดงปิดดิวอะไรเลยครับเพราะว่าคดีนี้มันเกิดขึ้นตั้งนานแล้วและมันเป็นคดีที่ มันก็เป็นไปตามกระบวนการ อีกทั้งมันยังทำให้เห็นชัดเจนด้วยครับ อันนี้จะไม่มีการเลือกปฏิบัติ ถามว่าคดีตอนคดีแรกเนี่ยทำไมมันดูเหมือนการเลือกปฏิบัติจัง มันดูเหมือนกับการใช้สิทธิพิเศษจังเลยนะครับผมก็อธิบายง่ายๆครับณขณะนั้นเนี่ยนะครับณขณะนั้นมันคือคตส.
ตั้งโดยรัฐประหาร การกระทำใดๆทั้งสิ้นของคตส.เนี่ย ในระดับโลกเขาไม่ยอมรับกระบวนการยุติธรรมโลกเขาไม่ยอมรับเขาเลยให้ดร.ทักษิณไปประเทศไหนก็ได้เข้าประเทศไหนก็ได้เพราะเขาถือว่านั่นคือการกลั่นแกล้ง นั่นคือไม่ใช่กระบวนการยุติธรรม ซึ่งมันส่งผลอับอายไปทั่วโลก นะครับกระบวนการยุติธรรมณขณะนั้นคืออับอายไปทั่วโลกที่ไปรองรับรัฐประหารและสถาปนา รัฐประหารให้เป็นรัฐาธิปัตย์ ซึ่งตรงนี้นะครับ ผมว่าบรรดาตุลาการก็ละอายใจที่ไม่ออกมา action ใดๆทั้งสิ้นเกี่ยวกับกรณีที่ดร.ทักษิณไม่ต้องติดคุก อีกอย่างหนึ่งนะครับ มันเป็นการกลั่นแกล้งทางการเมืองอันนี้ชัดนะ ซึ่งมันแตกต่างจากคดี112ที่ดร.ทักษิณโดนอันนี้โดนภาคปกติ ภาคปกติคือต่อสู้ศาลที่1ศาลที่2ศาลที่3เห็นไหมที่ผมพูดที่ผมเคยออกคลิปแล้วผมพูดไปแล้วว่ากระบวนการปกติมันสู้3ศาลได้ใช้เวลาเป็น10ปีในการต่อสู้ได้ยื่นหลักฐานคัดค้านนู่นนั่นนี่อะไรต่างๆนานากว่าคดีจะตัดสินเป็นรูปธรรม หรือตัดสินคดีออกมาก็ใช้เวลาเป็น10ปีถูกไหมครับเพราะฉะนั้นไอ้ที่กระดีกระดา ทำมาเป็นรู้ทันทำมาเป็นตีทำมาเป็นเหมือนกับดีใจกันอย่างยกใหญ่ทำเป็นเหมือนเดาถูกแต่จริงๆไม่ใช่เลยครับคดีมันก็ต้องเป็นไปตามนั้น และมันจะเปรียบเทียบให้เห็นว่าคดี112ดร.ทักษิณเนี่ยนะครับถ้าดร.ทักษิณไม่ได้รับประกันตัวมันก็ชี้อ้าวแล้วทำไมพวกนั้นได้รับการประกันตัวล่ะไอ้พวก112ทั้งหลายที่โดนได้รับการประกันตัวนะ แล้วทำไมดร.ทักษิณไม่ได้รับล่ะเห็นไหมครับ มันจะเป็นบรรทัดฐานให้เห็นเลยสามารถชี้ได้เอาแล้วคดีนั้นทำไมถึงไม่ทำทำไมถึงไม่ ให้ประกันตัว ถ้าเปรียบเทียบกับพวกบุ้งพวกตะวันพวกอะไรอย่างเงี้ยนะครับถ้าเราจะเห็นครั้งที่1ครั้งที่2ก็ได้รับการประกันตัวเพนกวินหรือแม้กระทั่งไอ้อานนท์ก็ได้รับการประกันตัวทั้ง2ครั้งถูกไหมครับแต่ก็กระทำผิดซ้ำซักก็เลยเขาก็เลย จับติดคุกอีกแล้วสุดท้ายก็มาอดอาหารจนเสียชีวิต อันนี้คือประการหนึ่ง นะครับแต่ถ้าเป็นดร.ทักษิณไม่หนีเขาก็อยู่ปกติเขาก็เคลื่อนไหวปกติมันก็เป็นสิทธิเสรีภาพของเขาในฐานะคนไทยคนหนึ่งนะครับ อันนี้ส่วนของดร.ทักษิณ ถ้าใครจะมโนว่าโอ้ยนี่คือความพ่ายแพ้นี่คือพวกนั้นทวงดิวผมมองว่าไทยกร กับจตุพรหรือคนอื่นๆที่วิเคราะห์เนี่ย ผมมองว่าพวกคุณควรเช็คประสาทนิดนึงนะ คุณลองประเมินสถานการณ์สิ จริงๆสถานการณ์ดร.ทักษิณโดน112ก็เป็นเรื่องปกติไม่เห็นจะมีดิวเดลอะไรเลยครับ ก็รู้อยู่แล้วว่าโดน112ตั้งแต่เข้าประเทศมาถูกไหมครับ แล้วก็ต้องมาต่อสู้คดีถูกไหมครับก็เท่านั้นเองแต่คดีมันต่างกันก็คือคดี112คือเป็นกระบวนการตามปกติ อันนี้คือความชอบธรรม แต่ไอ้คตส.มันไม่ชอบธรรมไงจตุพรพรหมพันธ์คิดไม่เป็นเหรอ คุณก็อยู่ในเหตุการณ์คุณก็วิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้ไม่ใช่เหรอว่าคตส.เนี่ย นะครับมันกระทำผิดต่อดร.ทักษิณใส่ร้ายป้ายสีเขายังไงคุณเป็นเสื้อแดงคุณก็เห็น คุณเป็นแกนนำเสื้อแดงคุณก็พูดแล้ววันนี้ลืมคำพูดตัวเองไปแล้วเหรอ ไอ้ที่เคยออกบอกว่าเฮ้ยมันเป็นความอยุติธรรมนู่นนั่นนี่ มันคือศาลเตี้ยคุณก็พูดบนเวทีให้คนทั้งประเทศได้รู้ไม่ใช่เหรอ แล้วทำไมแล้วมาวันนี้มาบอกว่าต้องติดคุกชั้น14เหรอก็ในวันนั้นคุณยังมาบอกว่าเลือกปฏิบัติ ใช้ศาลเตี้ย ศาลไม่มีความเป็นธรรมคตส.ไม่มีความเป็นธรรมนะครับมาจากคู่อริทั้งสิ้นคุณก็ชี้แจงบนเวทีให้ประชาชนฟังแล้วไม่ใช่เหรอวันนั้นแต่วันนี้ทำไมมาพลิกลิ้นน่ะ ทำไมบอกว่านักโทษชั้น14ล่ะ ก็นี่ไง นั่นคือคุณไงก็คือปิ้นแม่ปิ้นป้อนไหมล่ะ แล้ววันนั้นกับวันนี้ทำไมมันต่างกันนะ ความคิดทำไมมันต่างกัน วันนั้นสรรเสริญเยินยอวันนั้น บอกว่าไอ้คตส.เป็นพวกไม่ดีเป็นพวกชั่วเป็นพวกที่เป็นพันธมิตรเป็นสลิ่มเป็นอะไรก็ว่ากันไป โจมตีสารพัดสารเพถูกไหมครับ แล้วก็พวกนั้นไม่มีความเป็นธรรมก็คือเป็นศาลเตี้ย สุดท้ายออกมาวันนี้กลายมาเป็นว่าเฮ้ยติดชั้นอยู่ชั้น14ไม่ได้ต้องติดคุกเหมือนคนอื่นทั้งที่กรณีคดีมันก็ต่างกันมันเป็นคดีทางการเมืองใส่ร้ายป้ายสีทางการเมืองแล้วมีหนำซ้ำเขายังเป็นคนที่ถูกรัฐประหาร เพราะฉะนั้น มันก็ต่าง และครั้งนี้มันจะมองให้เห็นไงว่าการแยกคดีเห็นไหมคดีทางการเมืองก็คือคดีคตส.ฟ้องดร.ทักษิณ ก็คือมายอมรับให้มันจบไป คดีที่2คือต่อสู้ตามกระบวนการยุติธรรมอันนี้ว่ากันตามกระบวนการเลย มันเป็นข้อดีของ อัยการมันเป็นข้อดีของ กระบวนการยุติธรรมและเป็นข้อดีของดร.ทักษิณที่จะได้ต่อสู้คดีตามปกติมันจะได้เปรียบเทียบให้เห็นนะครับอันนี้ค่อนข้างชัดนะครับ เพราะฉะนั้น สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเราจะเห็นได้ชัดว่าไอ้คนที่มันพยายามแซะมันหาทางลบทุกทาง แต่คนที่เขามองเห็นเขาเห็นเหตุและผลเขาจะคิดอีกอย่างหนึ่งและเขาจะมองออกแบบอีกแบบหนึ่ง เพราะฉะนั้นไอ้ดีลลับเนี่ยเอาเรื่องโดยเฉพาะดีลลับแล้วจะล้มรัฐบาลจะเอาคุณเศรษฐาออกเนี่ยนะครับ <coughs> มันเป็นเรื่องที่ ผมตลกอะ จะเอาคุณเศรษฐาออกได้ไง แล้วดีลลับจะเอาอะไรมา เอ้ยเนี่ยตกลงกันไว้แล้วว่าเศรษฐาจะต้องอยู่เท่านี้ต่อไปจะต้องเอาคนอื่นขึ้นมาแทน คุณจะบ้าเหรอครับภายใน1ปีจะเอานายกรัฐมนตรีคนอื่นมาขึ้นมาได้ยังไงครับบ้านเมืองยังไม่มีเสถียรภาพอะไรเลยครับตอนนี้กำลังรัฐบาลกำลังเร่งทำงานกำลังประสานงานอยู่แล้วตกลงแล้วคุณจะทำยังไงครับ ตกลงแล้วคุณจะต้องเปลี่ยนตามใจคุณเหรอครับคุณบ้าไปแล้ว แล้วอีกอย่างหนึ่งปัญญาฝั่งนั้นจะเอาปัญญาอะไรมาดิวผมถามหน่อยกระบวนการของดร.ทักษิณก็เป็นกระบวนการธรรมดา ก็ต่อสู้3ศาล ถ้าลองไม่ให้ดร.ทักษิณประกันตัวคุณก็อ้างเหตุผลมาสิครับว่า สาเหตุที่ไม่ให้ประกันตัวเพราะอะไร ก็ในเมื่อคดี112ก็ต่อสู้ตามปกติถูกไหมครับก็ไม่ได้หนีก็คือเข้ามาในประเทศแล้ว ก็แค่นั้นเอง เราจะเห็นว่าเนี่ยมันคือกระบวนการป่วนแล้วก็สร้างเรื่องสร้างราวสร้างประเด็นเท่านั้นเองไอ้คนไม่รู้เรื่องรู้ราวก็ดิ้นพ่านกันชักดิ้นชักงอจะเป็นจะตายให้ได้ แล้วก็คิดว่าจะสะใจแต่จริงๆในกรณีของดร.ทักษิณเนี่ยนะ ในกรณีของดร.ทักษิณที่ท่านโดนเนี่ยนะ มันก็เป็นเรื่องปกติที่จะต่อสู้ และอีกอย่างหนึ่งผมถามว่าณชั่วโมงนี้ จะเอาปัญญาไหนมารัฐประหาร จะเอาปัญญาไหนมาคว่ำดิว จะเอาปัญญาไหนมาครับเพราะทุกพรรคต้องง้อพรรคเพื่อไทยหมด ถ้าไม่ง้อพรรคเพื่อไทยคุณตายเรียบเลยนะพวกคุณนั่นแหละตายครับวันนี้พรรคเพื่อไทยเป็นคนบีบไม่ใช่คุณมาบีบพรรคเพื่อไทย ผมละงงนะโดยสถานการณ์คุณประเมินไม่ออกหรือไงว่าจะเอาใครมาเป็นนายก โดยปกติโดยธรรมชาติแล้วไม่มีเลยนอกจากคุณเศรษฐาเท่านั้นคุณเศรษฐาก็อยู่ยาวพรรคเพื่อไทยเป็นเสียงข้างมากในรัฐบาลเขาก็ต้องเป็นรัฐบาลเขาก็ต้องเป็นหัวหน้ารัฐบาลเป็นนายกรัฐมนตรีอยู่แล้วถูกไหมครับ